งานแขนกล 4 มอเตอร์นะครับผมก็มีตัวนี้ 1 2 3 แล้วก็ตัวแกนหมุนข้างล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เราจะทดสอบให้มันหยิบชิ้นงานตัวนี้เพื่อเอาไปวางตรงจุดนี้นะครับผมก็คืออันนี้เขียนโปรแกรมไว้เรียบร้อยนะครับ ใช้ไฟแล้วก็มี regulate นะครับ แล้วก็กด reset ที่ 1 เพื่อให้มันไปหยิบตัวชิ้นงานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราอาจจะวางชิ้นงานผิดที่นะครับ แล้วก็ลองใหม่อีกที ก็จะวางตรงนั้นนะครับ ทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับ จริงๆเราอาจจะทำเป็นจุดวงกลม แล้วก็เป็นจุดที่ robot จะเอาของไปวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทำสีทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เพื่อจะได้วางได้ถูกตำแหน่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ